สวัสดีจ้า วันนี้เจ๊พรก็มาทำงานเหมือนเดิมนะคะ มาลงคลิปจ้ะ แพ็คไข่หอยจ้ะ ไข่หอยชุดหนึ่งจ้ะ ไปอุบลนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีไซส์เหรียญบาท ไซส์เหรียญบาทอ่ะ 500 ตัวจ้ะ แล้วก็ไข่ชุดหนึ่งจ้ะ นี่ค่ะ กำลังแพ็ค ออเดอร์เข้าเมื่อวานนี้จ้ะ ทำไปเรื่อยๆ นะคะ ลงคลิปไปด้วยค่ะ จะเล่าเรื่องที่พ่อเขาโทรมาสั่งออเดอร์เนี่ยจ้ะ พ่อดูคลิปยูทูบของลูก ดูไปดูมา ดูหลายหลายคลิปอยู่ แต่มาสะดุดคลิปลูก ลูกนี่แหละ ประมาณนี้จ้ะ ก็เลยโทรมาหาเจ๊พร เจ๊พรก็บอกว่า เจ๊พรเลี้ยงมานานแล้วพ่อ ถ้าพ่อจะเลี้ยงน่ะเลี้ยงเลย เพราะว่าได้จ้ะ ได้เรื่อยๆ อะพ่อก็บอกเขาอย่างนี้จ้ะ แล้วจะเริ่มต้นยังไง เขาบอก เขาถามเจ๊พร ก็เริ่มจากไข่แหละจ้ะ เริ่มจากไข่ เพราะว่ารังหนึ่ง รังประมาณนี้ก็ 500 แล้วนะคะ เกือบ 500 ตัวแล้วนะคะ รังเล็กนะคะ ถ้ารังขนาดใหญ่ประมาณนี้จ้ะ เนี่ย ก็ประมาณ 1,000 นะจ้ะ รังนี้ยังไม่ค่อยแห้งจ้ะ ประมาณ 1,000 ตัวนะคะ นี่ค่ะ นี่ ประมาณนี้ได้อะค่ะ ถ้าเราสั่งเป็นตัวตัวไซส์เหรียญบาท มันตัวละบาทใช่ไหมคะ แล้วก็กว่าเขาจะโตอย่างนี้จ้ะ แต่ก็ได้ประมาณ 2-3 เดือนละ ได้ประมาณนั้นนะจ๊ะ สมมุติว่าเอา 500 ตัวไปใช่ไหมคะ แล้วไข่รังหนึ่ง 500 ตัว แต่ที่ชุดนี้ได้ก็ประมาณ 80 รังอะจ้ะ ได้เยอะ <laughs> ได้เป็นแสนๆ ตัวเลย เป็นหมื่นเป็นแสนเลยแหละจ้ะ คุ้ม ถ้าเอาไข่ไปนะคุ้มจ้ะ เราก็ไปอนุบาลเอา อนุบาลก็อนุบาลง่ายๆจ้ะ ไม่ได้ยาก ไม่ได้ยุ่งยากเลยจ้ะ ขอให้เราทำถูกหลัก สมมุติว่าเจ๊พรเก็บวันนี้ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ เก็บเมื่อวานนี้จ้ะ นี่ นับไปอีก 10 วันจ้ะ เขาก็จะแตกตัว ไม่ต้องเอาออกจากทิชชู่นะคะ ขยายในนี้เลยจ้ะ เพราะว่าเราไปต่างถิ่นอย่างเงี้ย อุณหภูมิไม่คงเดิมอะจ้ะ เจ๊พรอยากให้ขยายในทิชชู่จ้ะ แต่บางทีไปถึงลูกค้าก็เอาออกใส่ตะกร้าเลยนะคะ <laughs> คือเขาทำก่อนน่ะ เจ๊พรบอกว่าถ้าไปถึงแล้วโทรหาหน่อยนะคะ จะอธิบายการขั้นตอนในการขยายประมาณนี้ บางคนก็ได้จ้ะ เอาไปใส่ตะกร้าแล้วให้เขาร่วงลงเองอะจ้ะ อย่างนั้นก็ได้อยู่ค่ะ แต่เจ๊พรอยากให้ทำแบบขยายในทิชชู่จ้ะ ไม่ต้องแกะออกจากทิชชู่ประมาณนี้จ้ะ เขาก็ได้เหมือนเดิม ได้ทุกตัวด้วยจ้ะ ห่อหนึ่งใส่ ถ้ารังเล็กก็ใส่ประมาณ4ลัง 4ลังแบบนี้นะคะ รังเท่านี้เจ๊พรจะให้ นี่ค่ะ ตีเป็นรังหนึ่งจ้ะแบบนี้จ้ะ แล้วก็เอาใส่อีก อย่างนี้จ้ะ ตีเป็นรังหนึ่ง นี่ค่ะ ตีเป็นอย่างนี้คือ4ลังตีเป็นสองลังอะจ้ะ นี่ค่ะ 4ลังเล็กตีเป็น2ลังใหญ่จ้ะ ให้แบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะจ้ะ จัดไปเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ <laughs> สตาร์ทมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นไรหรอกนะคะเนาะ ข้างบ้าน จ้ะ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจ้ะ จนหมด เจ๊พรห่อมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วเลยจ้ะ จ้ะ ทำอย่างนี้นะคะ เพราะว่ารุ่นรังเล็กอะคือหอยหนุ่มสาวจ้ะ เขาจะออกรังไม่โต แต่คุณภาพไข่จะสุดยอดเลยนะคะ ก็เหมือนกับหนุ่มสาวอะจ้ะ หอยหนุ่มสาวเขาก็จะรังเล็ก ถ้าขั้นพ่อแม่พันธุ์แล้วก็จะรังใหญ่จ้ะ คุณภาพไข่ก็ดี ทำไปเรื่อยๆจ้ะ เจ๊พรจะไม่ค่อยได้เก็บไข่เยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามีออเดอร์เข้ามาตลอดเลยจ้ะ พอไข่เยอะๆหน่อย ลูกค้าก็สั่งเข้ามา เจ๊พรเวลาขยายก็เอารังเล็กๆอะค่ะ ที่เหลือจะไม่สวยที่ส่งลูกค้าจ้ะ ขยายเองอะจ้ะ ก็ได้อย่างนี้มาเรื่อยๆจ้ะ คนรู้จักว่าเจ๊พรจำหน่ายไข่แล้วอะ ไข่กับพ่อแม่พันธุ์อย่างนี้จ้ะ ก็ทักมาเลยจ้ะ ทักเข้าเบอร์โทรศัพท์เจ๊พรเลย ขอบคุณจ้าที่เข้ามา อุดหนุนเจ๊พรประมาณนี้จ้ะ นี่ค่ะ ทำไป ลูกฟาร์มที่เอาไปก็ได้กันทุกคนนะคะ เจ๊พรช่วยจนได้เลยอะ อย่างหอยตัวละบาทนี้ค่ะ ก็จะตัวประมาณนี้จ้ะ ขนาดจำศีลแล้วยังใสปิ๊งอยู่เลยค่ะเนี่ย <laughs> นี่จ้ะ เจ๊พรเลี้ยงใส่บ่อผ้าดำมาจ้ะ อนุบาลใส่บ่อผ้าดำมาจ้ะ นี่เจ๊พรว่ารุ่นนี้เจ๊พรว่าจะเอาลงกระชังลอยอีกนะคะ แต่พอดีลูกค้าบอกว่าอยากได้ แบบตัวไซส์ประมาณนี้จ้ะ เจ๊พรก็เลยต้องจับให้ลูกค้าก่อนจ้ะ ยังเหลืออีก 2-3 บ่อนะคะ เดี๋ยวเราค่อยขยายใหม่คุ้นใหม่เรื่อยๆจ้ะ ก็มีลูกค้าทักมาตลอดเลยนะคะ ไม่เคยขาดเลย ดีใจหน่อยที่เรา เลี้ยงหอยเราจำหน่ายได้จ้ะ ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามา ออเดอร์เข้ามาให้ตลอดนะคะ ประมาณ นี่ค่ะ การเก็บไข่ในกระชังของเจ๊พรก็เก็บง่ายนะคะ ใช้ทัพพีที่ตักข้าวอะจ้ะ <laughs> ใส่ด้ามไม้ยาวๆจ้ะ เดี๋ยว เจ๊พรจะทำการ ลงคลิปให้ดูวันต่อไปนะคะ แล้วก็ดันตรงกระชังอะไรจ้ะ ช้อนดันไปไข่ก็จะร่วงใส่ในช้อน ไข่ก็จะสวย ไม่แตกหักจ้ะ เมื่อวานนี้ มีน้องๆในกลุ่มหอยจ้ะ โทรมา บอกว่าพี่พร พี่พรหนูขอภาพ รูปหอยจำศีลไปลงให้ลูกค้าดูได้ไหม เพราะว่าหนูทำไม่เป็น พี่พรก็เลยส่งให้อะจ้ะ ขั้นตอนในการจำศีลหอยแต่ละขั้นตอนนะจ๊ะ ใครถามมาพี่พรตอบหมดเลยนะคะ <laughs> ช่วยกัน มีออเดอร์หอยเข้ามาอย่างนี้จำศีลไม่เป็นอย่างนี้เจ๊พรก็ ส่งรูปที่เราจำศีลให้แล้วก็อธิบายขั้นตอนในการทำในการจำศีลนะจ๊ะเจ๊พรก็บอกว่าเอาหอยขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มา ปล่อยเขาก็ให้เขาสะเด็ดน้ำอะจ้ะปล่อยให้ไม่มีน้ำแล้วจ้ะแล้วก็หาผ้ามารอง เจ๊พรจะเอาใส่พัดลมนะคะ ตะแกรงพัดลมนี่จะเอาผ้ารองเลยจ้ะเอาผ้ารองพัดลม แล้วก็เอาหอยที่เราเตรียมที่จะมาจำศีลนะจ๊ะวางตรงผ้าอย่างเงี้ยจ้ะ พอดี วางเต็มพอดีแล้วจ้ะ อย่าซ้อนกันเยอะประมาณนี้จ้ะ แล้วก็เอาผ้าที่เราชายผ้าที่เหลือคลุมเลยจ้ะ แล้วก็หาพัดลมตะแกรงพัดลมครอบอีกทีหนึ่งอะจ้ะ แล้วก็หาอะไรทับตรงตะแกรงพัดลมประมาณนั้นแหละจ้ะ ไม่ให้หอยเขาออกได้จ้ะ แล้วเขาก็หลับ เช้ามาเราก็มาดึงผ้าออกจ้ะ เพราะว่าเขาจะคายพวกเศษอาหารคายน้ำอะจ้ะ ผ้าก็จะเปียก เขาก็จะไม่หลับ จะไม่หลับนานนะจ๊ะ คือเราก็ดึงผ้าออกแล้วก็เปิดพัดลม ผึ่งพัดลมอะจ้ะ พัดลมเป่าให้เขาแห้ง จากนั้นเราก็เอากล่องนี้จ้ะ บรรจุ เอาฟางรองก้น แล้วก็บรรจุหอยเชอรี่สีทอง อย่างนี้คือเจ๊พรเอามาผึ่งพัดลมนะคะ นี่พัดลมตั้งอยู่ตรงนี้จ้ะ เจ๊พรผึ่งให้เขาแห้งแล้วอีกหน่อยเจ๊พรก็จะทำการบรรจุแล้วส่งลูกค้าจ้ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูประมาณนั้นเลยจ้ะ แล้วก็เขียนชื่อที่อยู่ส่งอะจ้ะ ขั้นตอนในการแพ็คหอยก็แพ็คง่ายๆจ้ะ แป๊บเดียวอะจ้ะ น้องเขาก็ถาม เจ๊พรก็ตอบไป แบ่งปันความรู้จ้ะ ไม่มีกัก อยากให้ได้ทำไปเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งเลยจ้ะ เราลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้ตลอดนะคะ เช้ามาเราก็มาเก็บไข่อย่างนี้จ้ะ เก็บไข่ชุดนี้มันก็ประมาณ 500 บาทได้ 80 ลังอะจ้ะ เจ๊พรก็ได้วันนี้ได้ใบสีเทาใบหนึ่งแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำไปเรื่อยๆ บางทีก็ลูกค้ามาที่ฟาร์ม ถ้ามาเองเนี่ย ยอดออเดอร์นี่จะสวย <laughs> สวยงาม เพราะว่าถ้ามาแล้วเขาเห็นอะไรเขาก็อยากได้อะจ้ะเห็นพ่อแม่พันธุ์จับคู่อยู่เขาก็ตักเอา แล้วก็เห็นไข่ที่เจ๊พรเก็บไว้เป็นถาดๆอย่างเงี้ยเขาเห็นเขาก็ยกถาด แล้วก็เห็นไซส์ตัวละบาท เขาเห็นเขาก็อยากได้อีกอยากก็ได้อีก <laughs> ลูกค้าหน้าฟาร์มมานี่เจ๊พรจะชอบมากเลยจ้ะ ลูกค้าอยากได้อะไรก็จัดการเอาประมาณนี้จ้ะ ชอบคู่ไหนก็เอาคู่นั้นนะจ้ะ เป็นอะไรที่ง่าย แต่ถ้าว่าโทรศัพท์สั่งอย่างนี้เนี่ยลูกค้าไม่เห็นของจริงประมาณนี้จ้ะก็เอาเท่าที่เราเสนอหรือเขาเสนอมาจ้ะ เจ๊พรก็จะแนะนำทุกอย่างอะไรจ้ะว่าเอาแบบไหน ต้องเอาไข่เอาตัวเอาอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาก็บอกว่าผมอยากทดลองเลี้ยงก่อนครับ ถ้าเลี้ยงได้แล้วผมจะสั่งเพิ่มอีกประมาณนี้จ้ะ <laughs> ก็แล้วแต่จ้ะ บางคนก็บอกว่าทุนน้อยจ้ะ ทุนน้อยก็เอาตามทุนน้อยจ้ะ เจ๊พรก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็จัดให้อย่างพ่อเขาก็บอกว่า เอาทดลองก่อนทุนน้อยประมาณนี้จ้ะนี่ค่ะ เจ๊พรก็จัดให้ประมาณนี้จ้ะ แล้วก็แถมอยู่นะคะ ไม่ใช่ไม่แถม อยากให้ ได้จ้ะ นี่ประมาณนี้จ้ะ เจ๊พรนับดูก่อนว่าเท่าไหร่แล้วก็จะบรรจุกล่องให้ดูนะคะ <laughs> ต้องเอาอีก แกบอกว่าเอาแต่สีทองนะ ลูกเอาแต่สีทองนะประมาณนี้จ้ะโอเคจ้ะกำลังจัดอยู่ ทำงานแป๊บเดียวจ้ะก็เสร็จแล้วก็ไปส่งวันนี้มีออเดอร์แค่นี้จ้ะ โอเค อันนี้จะแถม จ้ะ ห่อใหญ่เลยจ้ะ ถ้ามีตัวหอยที่จะใส่กล่องเดียวกันนะเจ๊พรก็จะทำเป็นห่อใหญ่อย่างนี้จ้ะ ร้อนร้อนแต่เช้าเลยค่ะ วันนี้ฝนไม่ตก เมื่อวานนี้ตกทั้งวันเลยอ่ะ ฝนที่อำเภอท่าบ่อจ้ะ ทางเข้าฟาร์มก็เฉอะแฉะ <laughs> ลูกชายเอารถไปทำนาผ่านไปตรงนี้เลยจ้ะ <laughs> ต้องใส่บูทตลอดเลย โอเคจ้ะ เจ๊พรจะทำการแพ็คให้ดู เจ๊พรก็ทำแต่อย่างนี้ทุกวันนะจ๊ะ ต้องลงคลิปอย่างนี้ทุกวัน <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงดี ก็อย่างนี้แหละจ้ะ ลงคลิปไป ใครอยากดูคลิปไหนก็ดูเอานะคะ ขั้นตอนในการทำงานของเจ๊พร อาจจะมีประโยชน์อยู่นะคะ เอาไว้ให้ลูกฟาร์มหรือคนทั่วไปพี่ๆน้องๆดูคลิปไปจ้ะ การทำงานของเจ๊พร ส่งถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัยจ้ะ จะมีฟางนะคะ เป็นวัสดุอุปกรณ์ เดี๋ยว นี่ค่ะ ฟาง ไม่ค่อยเห็นตอน นี่จ้ะ กัดฟางอย่างนี้จ้ะ แล้วก็เอาหอยลงชั้นแรกเลยจ้ะ นี่ค่ะ เอาตัวใหญ่ลงก่อนจ้ะ แต่ตัวเล็กค่อยเอาลงทีหลัง ชั้นแรกก็ใส่หอยจ้ะ นี่จ้ะ ใส่หอยประมาณนี้นะคะ แล้วต่อไปก็เป็นไข่จ้ะ ชั้นต่อเอาอันนี้วางก่อนจ้ะ เอาฟาง กั้นก่อน ก่อนจะเอากระดาษกั้นอย่างนี้แป๊บนิดนึงจ้ะ เอาแต่ฟางก็ได้นะคะ อันนี้มันมีไข่เจ๊พรก็จะเอาประมาณนี้จ้ะ แล้วก็เอาอันนี้จะใส่จ้ะ ไข่ใส่ ไข่บรรจุลงไป ฟางรองกันกระแทกจ้ะ แค่นี้เลยจ้ะ อันนี้ COD ปลายทางนะ แกบอกว่าพ่อไปธนาคารลำบาก <laughs> ลำบาก คนแก่เนาะจ้ะ เอา COD แล้วก็แล้วลูกประมาณนี้จ้ะ โอเคจ้ะ แค่นี้แหละจ้ะ ในการจัดส่งออเดอร์แต่ละครั้ง เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เจ๊พรก็ทำงานเสร็จแล้วจ้ะ จะไปส่งออเดอร์นะคะ ที่อยู่บนบ้านจ้ะ เขียนใส่สมุดไว้ รับออเดอร์อยู่บนบ้านเมื่อวานนี้จ้ะ ไม่ได้เอาสมุดลงมาด้วยจ้ะ วันนี้เจ๊พรก็จะขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ว่าการทำงานขั้นตอนการทำงานแต่ละวันของเจ๊พรก็จะประมาณนี้จ้ะขอบคุณนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจ๊พรด้วยนะคะ ขอบคุณจ้า